สวัสดีครับ งานบริการข้อมูลข่าวสารท้องถิ่น เทศบาลตำบลบ้านถ้ำ วันนี้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอนำเสนออีกภารกิจหนึ่งของเทศบาลตำบลบ้านถ้ำ ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ก็คืองานแจกเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ติดเชื้อเอดส์ ซึ่งทำเป็นประจำทุกเดือนนะครับ วันนี้เรามาดูภารกิจแจกเบี้ยยังชีพประจำเดือนนี้กันครับ และท้ายนี้ขอให้ผู้รับเบี้ยยังชีพทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ